จิตตเจตนาโนอัมหากังทีครตังหิตายะอัฏฐายะสุขายะยาวมัคคาภานิพานะปัจจโยโหตุสาธุ ขอเชิญท่านผู้อำนวยการสุนิจศรีพงศ์ ได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญครับ นะครับ ทุกคนพร้อมนะครับขอเชิญ กราบ อรหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิสังฆังนะมา มิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอสาหังพันเต สุจิราปรินิพุตัมปี ตังภควันตังสรณังคัจฉามิ
ตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
ธัมมัญจะภิกขุสังฆัญจะ
อุปาสกะอุปาสิกัง
อุปาสกะอุปาสิกัง
มังสังโฆทาเรตุ
มังสังโฆทาเรตุ
อัจฉตะเค
อัจฉตะเค
ปานุเปตังสรณังคตัง
ปานุเปตังสรณังคตัง
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
ขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้า
แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้ว
แม้เสด็จปรินิพพานนานมาแล้ว
กับทั้งพระธรรม
กับทั้งพระธรรม
และพระอริยสงฆ์
และพระอริยสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึก
ที่ระลึก
ที่นับถือ
ที่นับถือ
จะไม่ถือสิ่งอื่นใด
จะไม่ถือสิ่งอื่นใด
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
ขอได้โปรดจำพวกข้าพเจ้าไว้
ขอได้โปรดจำพวกข้าพเจ้าไว้
ว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกา
พุทธศาสนา
ตราบชั่วชีวิตของข้าพเจ้านี้แล
ตราบชั่วชีวิตของข้าพเจ้านี้แล
รัตนตเยปมาเทนะ
รัตนตเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
มาตาปิตเรปมาเทนะ
มาตาปิตเรปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ทวารตเยนะกตัง
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
สัพพังอปราทังขมัตุโนพันเต
กรรมชั่วอันใด
กรรมชั่วอันใด
ที่เป็นบาปอกุศล
ที่เป็นบาปอกุศล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ในคุณพระพุทธเจ้า
ในคุณพระพุทธเจ้า
ในคุณพระ ธรรม และพระอริยสงฆ์ ในคุณบิดามารดา อุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ด้วยกายวาจาใจ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านผู้มีพระคุณ ดังกล่าวนามมาแล้วนั้น จงได้ลุกขโทษ โปรดอโหสิกรรม เพื่อไม่ให้เป็นบาป เป็นเวร เป็นกรรมต่อไปอีก ขอความปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เสนียดจันไร อันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอความสุขความเจริญ ความมีโชคมีชัย จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ พระเชิญ ประเคนขันขอขมาและขันห้า ประเคนแล้วห้องหมอบลง เพื่อให้หลวงพ่อยกโทษโปรดอโหสิกรรมให้ มีบทกลับขันห้าบทกลับ หมอบลงห้าไป
เอวังโหตุเอวังโหตุโยจะพุทเทปมุจจตวาปัจฉาโสนปมุจจติโสมังโลกังปภาสติอาภามุตโตวจันทิมายัสสะปาปังกตังกมังกุสเลนะปหิยติ โสมังโลกังปภาสติอาภามุตโตวจันทิมา อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตโรธัมมาวัฏทันติอายุวันโน สุขังภะลัง
สาธุ
โอ้ โอ้ยังว่าหมดแล้ว ยังแต่สิเฮ็ดแล้ว โอ้หมดแล้ว เออ เรายังทำดีได้ดีอยู่ เออยังเท่านั้นล่ะ อืม อ่าว่าที่จริงว่าสิบ่เฮ็ดอิหยังจักแนวล่ะ เออ มาเบิ่งมาเห็นก็โอ้ยเฮ็ดอิหยังเนาะนะ เออ เฮ็ดก็ดีคือกันเนาะ อ่า ผู้อยากงามสิได้มาเออเซาเฮ็ดหลายปีแล้ว เป็นหยังเซาเฮ็ด เออเมื่อยนำผู้เฮ็ดดอก เออบ่เฮ็ดก็ทานได้ เออ ผู้ใดอยากได้ก็เอิ้นมาเอาโลดก็แล้วไปโลด เออมันสบายดี <laughs> บ่จำเป็นก็ต้องไปเฮ็ดให้มันยาก อันมื้อนี้ก็ ก็มาเบิ่งคิดว่าสิบ่มีหยังนะบ่แม่น เอามาเฮ็ดหยังอีกน้อซั่น เออ เฮ็ดก็ดีดอกบ่เป็นหยัง เอ่อเป็นความเป็นบุญเป็นกุศลเป็นความยินดี เอ่อในโอกาสที่เรียกว่า อืม เอ่อเป็นวันเกิดนั่นเพิ่นว่า เอ่อความจริงแล้วมันก็ เกิดอยู่ซุมื้อล่ะเออ บ่แม่นเกิดมื้อนี้มื้อเดียว เออแล้วก็ ออกมาจากท้องแม่เสือ เออ เอาบ่มีหยังแล้วเนาะ เออขอทุกคนจงมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนเด้อเอาสาธุ
นะครับเพื่อความสวยงามด้วย เมื่อวานเห็นภาพสวยๆออกมางานศพแม่ มีอุบาสกอุบาสิกา ไปถ่ายรูปอยู่หนา เม่น รู้สึกเป็นความประทับใจเป็นความภาคภูมิใจ สลดใจกับของนั้นอ่อนซ่อน อาครู มารวมเมื่อวานนี้นะครับบอกเรื่องงานเมื่อวานนี้เป็นภาพที่สวยงามมากเป็นภาพที่ประทับใจ เป็นภาพที่หาดูได้ยากเพราะฉะนั้นเมื่อนี้ก็อยากให้เป็นจังสั่น เพราะเดี๋ยวนี้มีกล้องถ่ายรูปวัตถุคน คนอาจจะถ่ายเอามองดีๆลางคนท่านผู้หวังดีกับบ่หวังดีกับแนวถ่ายแนวขี้ลาย ไม่อยากให้จังสั่นเนาะ นะครับศิษยานุศิษย์ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดก็เข้ามาท่านผอ.จากโรงเรียนต่างๆก็ตามมานะครับตาม
โม
ครับเทมาเลย
เย สักยานังนันติวัน
ไม่ต้องกราบนะครับไม่ต้องกราบ
ตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชย มังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภ
ยัดตัดหลายยัดตัดหลาย
คะเลอภิเส
ครับพอดีเที่ยเน่าเลย
เก สัพพพุทธานังอากาปะโตปโมทันติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังพระมจาริสุป
บ่ต้องข้านเขา ก้มก้มออกกันเลยเด้อก้มก้มเอา
ทากินังกายกรร
เอาน้อมตัวลงเลยไม่ต้องคานเข่าไม่ต้องคุกเข่า
มังวาจากัมมังปะทากินังปะทากินังโตโพธิยามูเล
ขอท่านหลวงพ่อหลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สัก ยา นังนันติวันตโน
เป็นที่พึ่งของญาติธรรมตลอดไปสืบทอด
เอ วังตวังวิจโย
พระพุทธศาสนา
โห
สืบทอดต่อไป
หิจยาสุจยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปตาวิโภคะเลอภิเส
ให้กราบตามเสร็จงาน ตามมาเลยครับ
เก สัพพพุทธานังอา
โยมโตมาเลยก็ต้องข้านเขา หลวงพ่ออนุญาตอยู่
กาป โตปโมทันติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีทังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวันตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุจยมังคะเลอปลาชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยีหังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานลพันตาเท ปทากิเน
โสอัตลักโกสุขิโตวิ พุทธศาสนา ด้วยเถิด อาการเลยครับโอ้สวยงามเป็นภาพที่สวยงาม เป็นไทยหูส่งไปร้อยหกสิบห้าประเทศนี่ท่านเห็นไหมนะคำแจ้งจริง ท่านเป็นวุ่นวายมันก็บ่ค่อยงามเนาะเพิ่นจะได้รู้ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชคุณหลวงพ่อพระครูอนันตสารคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอหนองเรือบ้านฝางเจ้าวาดวัดป่าอนันตคุณบ้านหัวนาบ้านหนองแปงตำบลจระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่น ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจาก ญาติโยมผู้อำนวยการคณะครูข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนพุทธศาสนิกชนญาติธรรม ทั่ว จตุรทิศคือทิศทั้งสี่ มาโดยไม่ได้นัดหมายก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าหลวงพ่อเหลือเกินนะครับ ทำให้ดูกตัญญูให้เห็นเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานได้เย็นได้ร่มเย็นนั่นก็คือปณิธานของหลวงพ่อทำให้ดูทุกกระเบียดนิ้วหลวงพ่อก็อยากสอนเพราะว่าธรรมะของพระเจ้าดีอยู่แล้ว ให้เราในทำในในเบื้องต้นในทำการวัยวัฒน์ เควินวัยวัฒน์ เควินวัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์หรือเควินเฟอร์นิเจอร์ หรือบรรลุเฟอร์นิเจอร์ สองร้อยบาทครับคุณบุญล้อมเมื่อเช้าก็ทำแล้วนะครับประกาศให้คุณครูบุญล้อมแล้วนะครับ เป็นบุญดีคือคุณพ่อคุณแม่นะครับ ครับ คุณแม่ ทองศูนย์คำอินนี่ก็มาวัดดีทำบุญทำทานลูกสาวพญานาคหานตาคุณแม่อินหานตาพ่อแม่พาเขาวัดลูกกับเขาวัดดีอันนี้เป็นแม่สำลีพวงหลวง นี่ก็ ทำวัดไปเขาวัดเขาว่ารักษาศีลอุโบสถ ญาติธรรมที่มาร่วม ทรงสการแม่ฉลองว่านเป็นตอนซ่อนนอกสมเป็นคนวัดคนว่าเขาวัดมาโดน มาจูโซกระใส่สุดขาวมีแต่ผู้โกโก้หุ่นสวยๆว่าแท้ๆคนสวยอยู่บนหัวหน้าเขาวันน้องแปลงเนาะ <laughs> วันเงินก็สวยขึ้นกันนั่นละเนาะคุณแม่บุญเพ็ญเนาะขอขอบคุณคุณแม่บุญเพ็ญด้วยนะครับสังขารไม่ดีอายุแต่เก้าสิบแต่ก็ยังมากแข็งแรง ท่านเดียวอยู่น้ำนางสีผู้หญิงแต่ว่าอยู่ท่านลุกขึ้นท่านยางสีว่าดีปานใดเพราะว่าอายุหลายแล้ว ท่านนางจังสีโอ้เยี่ยมเลยครับยังเป็นสาวสาวใหญ่สาวรุ่นใหญ่ เป็นเพื่อนรุ่นแม่เนาะแม่เนาะ เพื่อนรุ่นแม่รุ่นย่า ผู้ว่ายื่นเสียชีวิตไปเพื่อแล้ว คนอายุนี้ยังบ่หลาย บ้านเฮาผมเข้าใจว่า สิเป็นคุณตาลุงเจนกับคุณแม่คำเป่าเชิงสวัสดีเป็นผู้มีอายุอาวุโสกว่านะครับกว่ามูเราล่องมากกว่าแม่ทองเพชร นะครับ ยังอยู่บ่หลายเลยกูห่วงไปน้ำเสมอ เอาเชิญครับเรียงเรียงเรียงแถวเรียงคิวกันเข้ามาโอ้ยมาเห็นได้จบเป็นงามแท้ มาเป็นตาอ่อนซ่อนมาเป็นตาไปชื่นชมยินดีมาเป็นตาสรรเสริญยินดีแก่คุณครูระดาวันเนาะ ขั้นเข่าแถวจังสี่จังมันงาม หารุ่นพ่อจื้อไว้เนาะว่าต้องได้บอกว่าอย่าแซงคิว มันว่าเป็นระเบียบเข้าแถวเลย เข้าแถวมางดงามให้แท้ท่านประธานสภา ท่านประธาน ชมรมบ่แม่นประธานวัฒนธรรมเล่าก็ว่าโอ้ยบ้านน้องหอยสิเฮ็ดจังสี่ดอกว่าซั่นว่า เห็นแต่ละเที่ยวว่าคอยเฝ้า เรียกมือเข้าไปคอยเฝ้าให้คอยเข้าก้อนเนี่ยเพิ่นว่า เก็บขี้ไล่และอยากอายพระสงฆ์เพิ่นเลยครับพระสงฆ์เพิ่นนั่งนั่งนิ่งนิ่ง บางหันเพิ่นก็เลยจะเลื่อนใช้มงคลคาถา ผมก็ว่าน้ำเพิ่นอยู่เดียวว่าแม่นแนวแม่นแนวโยมว่าว่าซั่นผมก็อยากว่าเนาะว่าถวายหลวงพ่อว่าถวายเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ยันโตโพธิญามุนีเป็นกำลังใจ สวัสดีครับคุณหนู ให้คุณมาเอียตัวนี้ คุณมาเอีย งานบุญก็เฮ็ดดีงานเต้นหน้าเวทีก็เป็นเพื่อนนี่แหละครับ <laughs> จองเลยผูกขาดเลย ไปเขาทั้งคุณเถอะครับ ไปเขาทั้งคุณเนาะ แม่ยินของเขาพอดีเจ้าไปรัดลูกกเสาไปแม่ อ่าไปมาพี่มามาพี่มา มาทางพี่ไปรัดลูกกเสาไปแม่ ไม่เป็นไรครับจับแขนผมจับมือผมก็ได้เนี่ย อ่าไป สกาวเจ้าไปเลี้ยงคิ้วอยู่หันก็รัดเข้าไปพ่อพ่อดีใจมาก็ขออนุญาตเดี๋ยวสิขออนุญาตให้เขา ชิดไปชิดไปสิขอเวลาให้ดอก ไปไปไปอยู่ใกล้ๆกกเสาเดี๋ยวสิตัดคิ้วให้ นะ ผู้ใดล่ะ น้องแล้วน้องแล้ว น้องแล้วมาหายายยิ้มเด้อ น้องแล้วมาหายายหนุ่มด้วย อ่านางอยู่นี่ล่ะแม่แม่สกาวอยู่อยู่ข้างเสาด้านนี้ละด้านนี้ละผู้ขาพอดี อ่าแม่สกาวกับแม่ยิ้ม ขาพอดี คือขออนุญาตตัดแถวนี่ให้ตัวลูกหลาน ไอ้หนุ่ม อ๋อมาหายายมาหายาย ครับ ขอบคุณทุกทุกท่านทุกทุกคนที่มาร่วม ถวายมุทิตาสักการะในงานฉลองอายุวัฒนมงคล ของพระคุณหลวงพ่อพระครูอนันตสารคุณอายุแปดสิบสี่ปี เบื้องต้นวันจันทร์วันเสาร์แต่วันก็ตรง หลวงพ่อเกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม นะครับ ครบพอดี พอดีกับแปดสิบสี่ ครับแม่สกาวขอบใจมากครับ พอแข็งแรงกลับมาโอ้ยได้บุญหลายๆเนาะอายุมันคนยืนให้หลังยืดขึ้นใช้เรื่องขั้นพ่อยืดได้ก็ยืดเนาะโอ้มาทำบุญนำเพิ่นหลานสาวหลานสาว หลานสาวแต่ว่าเฒ่าซ้ำแปลกันนี่ละ โอ้ขอบคุณครับคุณ อธิคม ที่เสียกันได้อยู่เนาะได้ได้ได้สลับเป่า ร้อยเอาไว้นี่ละวัน ขอบคุณนะครับอันนโทพระโทโหติ การให้ข้าวให้น้ำได้ชื่อว่าเป็นผู้ให้พละและกำลัง นะครับมื้อนี้เฮาได้ร่วมกันถวายข้าวน้ำโภชนาหารแด่พระสงฆ์ผู้ทรงศีลการเสมือนได้ถวายอายุวันะสุขภละ ให้เพิ่นด้วยกันเฮาก็ได้ร่วมรับประทานอาหารเช่นกัน นะครับวัฏโทโหติวนโท ผู้ให้เสื้อผ้า ก็เสมือนหนึ่งเป็นการให้ผิวพรรณ แปดสิบสี่ปีนะครับ บางปีหลวงพ่อสิเลื่อน เลื่อนจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเนื่องจากให้เป็นความสะดวกนะหนังสือทำเป็นเรื่องเป็นราวมาขอเงินไป ในสถานศึกษา หรือในส่วนของ องค์ นะครับโรงเรียนละห้าหมื่นโรงเรียนละเจ็ดหมื่นโรงเรียนละสองหมื่นโรงเรียนละหนึ่งแสนไปถวายพระคุณเจ้าครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
ใช่ว่าหนึ่งนะครับ
มาพี่
ต้องบูชาเลย
รบกวน รบกวนท่าน ประเคนน้ำให้หน่อยครับรบกวนประเคนน้ำให้พระคุณเจ้าหน่อย ลงทานมาแล้วนะครับ ชมรมผู้สูงอายุบ้านหัวหน้าบ้านหนองแปนหลวงพ่อเป็นผู้ลงทุนก่อตั้งให้ เราก็สืบทอดสืบทอดต่อปณิธานของหลวงพ่อสืบทอดวัตถุประสงค์ให้ขยาย มากจนเป็นที่ น่าพอใจของชมรมผู้สูงอายุในระดับหนึ่ง บริหารจัดการเงินก็บ่ติดเลียดเงินยังคงไว้ยังพอคูณขึ้นการสงเคราะห์ศพของสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นทุกปีปีละ หนึ่งพัน บาท เด้ครับนั่นคือการบริหารจัดการหลวงพ่อว่าขั้นเฮ็ดบ่ได้จังพากันเศร้าเด้อพ่อสมานยายบำเพ็ญก็ดีคุณวรรณภาก็ดีแม่ใบศรีก็ดีขั้นเฮ็ดชมรมนี้บ่ได้จังส่งขึ้นมา ว่าซั่นที่แรกว่าสิบ่กล้าเฮ็ดย่านรักษาเงินบ่คุ้ม หากผู้ใดเฮ็ดมีความเจริญขึ้นบ่บ่ติดบ่บ่ตกเหียเสียหายเสมอเพิ่มเน้นใจเสมอทรงพรนะครับ ขอบคุณท่าน วัฒนธรรม คณะกรรมการขอบคุณอธิคม ซาลาเปาใส่บักนี้ใส่หลายๆผู้ใดว่าท่านใดมาก่อน ปีใดจัดในตั้งแต่ ผ่านๆมา ที่เห็นพี่เห็นน้องของหลวงพ่อมาเบิดทุกคน อยู่ทั้งหนองบัวลำพูก็มาอยู่ทั้งเมืองเลยก็มาปีนี้บ่ได้มา เพราะว่าบ่ได้จัดใหญ่ นะครับมาตั้งแต่พอ พ่อสมัย <laughs> พ่อสมัย แล้วก็ทางบ้านโคกศรีทางบ้านหนองหัววัวมานะครับหลายแม่อยู่ผมชื่อว่าอะไรชื่อได้แต่ย่ำเขียน กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดว่าท่านใด สงน้ำหลวงปู่ก็เรียนเชิญเด้อ ทุกทุกท่านทุกทุกคนที่มาในงานนี้ก็ เป็นเฮาได้มาก็ให้มาสุดๆได้สงน้ำหลวงปู่แล้ว ก็ถือว่าเฮามาถึงสถานที่อัน ดีงามเฮา เป็นสิริมงคลแก่ตัวของเฮาเด้อ พี่น้องที่อยู่ทางนอก ถึงว่าท่านใดมาสวนน้ำก็เรียนเชิญทุกทุกท่านทุกทุกคนครับ เตรียมขวดเป้าไว้เลย ผู้ใดมีความประสงค์จะได้น้ำหอมซึ่งถวายน้ำสงหลวงพ่อเฮาแล้วผ่านมือสิบนิ้วของหลวงพ่อแล้วท่านแบมือรับน้ำหอมเป็นอย่างดีโดยสมาธิอันมั่นคง เพิ่นว่าน้ำเหล่านี้เป็นยาของเด็กอยู่กับเฮา ถ้าเฮามีสติมีสมาธิเลื่อมใสพอใจ นะครับมีความเคารพนับถือขลังเบิด